ประมาณสามสิบสี่สิบปีประมาณนี้แหละตอนนั้น
ครับ ตอนตอนนี้ก็หลวงพ่อเพชรอายุห้าสิบสาม
มาเลยประมาณนั้นแหละประมาณสามสิบกว่าปีนี่ตอน
กำลังสิห้าสิบสี่ ครับ ปีนี้ประมาณจะแปดสิบห้าแล้วบ่ครับ
ยังครับ
ยัง
แปดสาม
แปดสิบสาม
อยู่หรอก
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนี่เด็กน้อยที่เพิ่นเขียนนี่เพิ่นให้เจ็ดศูนย์เพิ่นบอกแม่เพิ่นเจ็ดศูนย์
มันมันบันเขียนมันบอก
อ๋อบอกปากเลยมั้งครับ
บอกกับปากบอกคนบอกบอกเลยบอกแม่เราก็ถามว่าเลขจะเอายังไว้เจ็ดศูนย์ ตัวเดียว
เจ็ด
ก็สูงของมัน
งวดงวดนี้เขียนเลขตัวนี้ไว้
เขียนเลข
สองตัว
เก็บไว้เก็บไว้ทั่วทั่วเลยผมเก็บประจุดกิน
เขียนเขียนเลขตัวนี้ตัวนี้บ่ครับ
เก็บไว้ ครับเจ้าเลขศูนย์น่ะเอาเลยสี่ศูนย์
โอ้ เอ้ยเรามาเราไม่เคยเห็นไง
ไก่แจ้สีขาวนะครับ เด็กหน่อยครับเพิ่นมาเขียนครับสี่ศูนย์
เด็กน้อยกำลัง เข้าบรรลุบาเอาเข้านี่นะเข้าเด็กน้อยโรงเรียนเด็กน้อยนะเด็กดูโรงเรียนเด็กนะ
อ๋อ
เด็กอนุบาล
อนุบาลเออ
มาเขียนไว้
ครับ
เขียนไว้ด้วยหรอบ่ครับ
อืมสองสามหมื่น
อ๋อ
พอมาทำงานอยู่นี่
สองสามหมื่นนะครับเพิ่นเขียนไว้สี่ศูนย์
มันแน่เลยมันบอกมันถูกเลยได้มัน เพราะว่ามัน มันสวดมนต์ได้มัดมาเห็นน้อยๆอย่างไรเนี่ย
จักขวบจักขวบครับ
มานี่
อนุบาล
สามขวบ
ประมาณสามสี่ขวบ
ครับมันสามสิบ
เด็กผู้ชายเหรอคะตา
เด็ก
ผู้ชาย
<laughs>
มามันก็จุดธูปจุดย้ำมากราบหลวงปู่สวดมนต์เลยคนน่ะ ตั้งนะโมบัด อ่านเอาว่ามัดจบมันเลย
โอ้
ฉลาด
สี่ศูนย์นะครับนี่เด็กน้อยเพิ่นเขียนไว้
แต่ ไม่ให้แม่มันถูกเลยอยู่แต่แม่มันมาสนใจเพราะว่าคนบ่เป็นนักเรียนเฮา
อืม อืม อันนี้เด็กเขียนไว้นะครับ เด็กสามขวบสี่ขวบครับเขียนไว้นี่เต็มหมดเลยครับสี่ศูนย์ หนึ่ง สี่ศูนย์ ไก่อยู่นู่นก็เขียนสี่ศูนย์ครับ เขียนไว้เต็มกระท่อมหลวงปู่เลยครับ
เด็กน้อยมาครั้งแรกเหรอคะตา
ครับ
มาครั้งแรกเขียน
มาพอมาทำงาน
ตอนนี้ก็สี่ศูนย์ครับ เขียนไว้เต็มเลย
ขวบไปถึงสามไปถึงสามขวบนี้หรอ
เขียนไว้สุดโต้เลยครับ เขียนไว้ เขียนไก่ งวดนี้มั้งครับนี่สิออกสี่ศูนย์อะไรบ่นี่ สิบหกเมษายนสองห้าหกสี่นะครับเด้อ
น้อยอย่าง โอเคมันเขียนแบบแบบนี้ไหม แล้วมันกอดปากแล้วมันเป็นแบบโคตรเลย
ทุกทีบอกปาก
บอกว่า
วันนี้มาเขียนไว้เลย
อืม เขียนตัวเดียวเลยตัวอื่นบ่เขียน
คือจะมาแทงดิ
อันนี้ว่านั่งอยู่สิบ่ได้ ได้พิจารณาได้บ่ได้สังเกตได้
อืม
บ่ได้สังเกต
เงินไก่เงินไก่ทอง
ยุบ ไก่เงินครับตัวบางใหญ่ครับเขียนไว้อยู่ครับนี่ แดงจะครึ่งเลยสี่ศูนย์
นก เฮ้อ
ไก่ทอง
นี่ครับไก่ทองก็มีครับนี่ อันนี้สี่ศูนย์นี่ไก่โอกตัวนี้ก็มีครับนี่
ไม่ได้
สี่ศูนย์อืม
โอ้ยสมาตัวนี้ครับเนาะ ศูนย์หลายคน
เอาแบบว่าเด็กสองสามขวบนะครับเขียนเลขสี่ศูนย์ไว้เต็มกระท่อมหลวงปู่เลยครับ งวดที่แล้วเพิ่นบอกแม่เพิ่น เจ็ดศูนย์ตัวเดียวครับงวดนี้เพิ่นมาเขียนไว้ในกระท่อมหลวงปู่นะครับเด้อสี่ศูนย์ตัวเดียว สี่ศูนย์ตัวเดียวครับเต็มกระท่อมเลย สิมาเลขนี่อะไรบ่
อยากไปแล้ว
วัดเขาพระลานเพชรนี่ใช่ไหมครับ
ก็ไปเขาพระเพชร หลวงเจ้าก็อยู่หลวงพ่อสมเพชร เคย มาหาหลวงปู่อยู่
คุณตาผู้ไอ้เล่าไอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สมัยที่ว่าคุณตาไปกับหลวงปู่ให้ฟังนะครับ
โอ้ตอนนั้นเมียหรอก หลวงปู่พาไปนี่ เป็นป่าตอนนั้นนะ ตั้งแต่ท่านมีโบสถ์มีหยังบ่มีไผแล้วไปอยู่หรอก หลวงปู่เข้าไป ไปก็ไปนั่งอยู่บนหินน่ะไอ้ใกล้บอนนั่นแหละ ใกล้ใกล้ใจผมไปตักน้ำ น้ำมันไหลมีถึงภูเขาเพราะว่า เห็นกระดาษผมมากูดว่าพี่บ้า พี่บ้าพอไหนคนมาหาไป มันอยากฆ่าเนาะมันปกคุ้มหมด
มันแนมบ่เห็นมันบ่ครับ
ครับมันยังไม่เห็น
อืม
วันนี้เห็นผมเอาไปเอามือไปแหวกอยากฆ่านะ เห็นน้ำเห็นได้สิตาไหลไปผมมีคุ ผมก็ คิด นั่นสิไหลน้ำไหลเนาะ ผมก็บอกว่าเอากระซิวในรถกานะกาน้ำนะ
อ๋อครับ
แต่กามาเลยที่ไหนสิสิตักหอดเนาะถึงเนาะว่า มีดก็บ่มีสิตักใหม่ไอ้ เออมันเอาเชือก เพิ่นให้เชือกเพิ่นมัด ก็กลัวมันสิเต็มกาเนาะมันบ่แม่นมัน น้ำมันเบา
อืม
วีไปวีมาไปมาตักเบิ่งโอ้ใส่ดีเด้ว่ะน้ำเลยไม่เพิ่นเพิ่นก็กิน กินแล้วให้พร้อมกินเฮ้ย มึงกินเพิ่นวะ
อืม
กินกับลุงชัยอยู่เชียงแวนอยู่สังขะ ก็นั่นล่ะ
แต่แต่ก่อนมันมันเป็นวัดบ่ครับ
บ่ป่าเลยแล้ว
เป็นป่าเป็นเขาเป็นหินเลยมั้งครับ
ครับป่าทึบเลยมีพายุหรอก
อืม
มีพายุป่าจนโอ้ยหก
แต่ก่อนกับบ่แม่นวัดเนาะครับเนาะ
บ่มีวัดสั่งได้ๆเองสองสามสี่ห้าปีนี่
อืม อืม
ผมก็สิเคยยังขอพลันเพชรบ่เคยเห็นดอก หลวงปู่พาไปไปสองเที่ยวสามเที่ยว ต้องเห็นว่าโอ้อยู่บนนี่เด้ว่ะ หลวงปู่พาไป เห็นตอนนั้นก็บ่ฮู้หรอก หลวงพ่อสมเพชรไปอยู่หลังดอก อยู่ด้านหลังแต่เราก็มีบารมีอยู่ สามบทไว้แล้วอยู่ ว่าหันมันมีศักดิ์สิทธิ์อยู่ดอกหลวงปู่ไปอยู่หัน แต่ผมไม่ได้เล่าให้หลวงปู่หลวงพ่อสมเพชรฟัง
อืมครับ
ถ้าฟังมันสอบ อากาศไปแบบไปเง่านะเขาจะมาถาม
อืม
หลวงพ่อเราไปอยู่กันไป ไปหาหลวงพ่อสมเพชร ก็ไปหาหลวงปู่สวงไปถึงตรงหน้า ตอนตรงหน้า ไปไปฟังสองทุ่มสามทุ่ม มาลุกกลับ ไปกับหลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุธเราบอกว่าอย่างไรเราว่าหลวงปู่สวงพี่บ้า มาอย่างคนพี่บ้า
อืม
แต่หลวงพ่อสมเพชรเราหูเขมรเนี่ย หลวงพ่อพุธเราบ่หูเขมร ตอนนั้น
แต่ตั้งแต่สมัยก่อนน่ะบ่แม่นหลวงหลวงพ่อเพชรอายุยังน้อยๆอยู่บ่ครับ
อืมก็บ่น้อยนะครับ
อ๋อ ยี่สิบปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ครับประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
ประมาณสามสิบสี่สิบปีประมาณนี้แหละตอนนั้น
ครับ ตอน ตอนนี้ก็หลวงพ่อเพชรอายุห้าสิบสาม
มาเลยประมาณนั้นแหละประมาณสามสิบกว่าปีนี่แหละตอนนั้น
กำลังสิห้าสิบสี่ ครับ
ตอนนั้น เห็นออกอากาศออกยังกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นทีหลังเนาะแม่เพิ่นโมทีหลังใหญ่ใหญ่ ใหญ่ยัง ใหญ่เม็ดเอาใหญ่ยังแม่เพิ่น โมทีหลัง ที่ไปอยู่แล้วเขาไปหมดละรุ่นผมน่ะไปหมดละ เราบ่ไรดอก
ไปหาหลวงปู่หมดแล้วครับ
ก็ไปหลวงปู่ กระดา โคแก้วก็ไปแล้ว หมอน้อยอยู่ บ้านตาปิมก็ไปแล้ว หมอล่องบ้านจะบกก็ไปแล้ว แล้วก็ไปอีกคนหนึ่ง ไปแล้วไปหลายคน ไปรุ่นหลังผมหรอกผม ผมรุ่นรุ่นพี่ครับ
แต่คุณตายังแข็งแรงกว่าหมู่ครับ อายุหลายกว่าหมู่แข็งแรงกว่าหมู่
ครับ ได้เป็นคุ้มครองของมือล่ะแต่ยังยังก็พอไปได้อยู่
<laughs> ปีนี้ประมาณจะแปดสิบห้าแล้วบ่ครับ
ยังครับ
ยัง
แปดสาม
แปดสิบสาม
แปดสาม แต่เมื่อยแล้วว่าไปใช้ไปแล้ว
คือ
ที่มอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์ไปถ้าเจ็บย่านไปไม่ได้หรอก เพราะมันเศร้า เมื่อยแฮะ แต่พอไปได้อยู่หรอก ครับ
แต่คุณตายังเบิ่งแข็งแรงอยู่ครับ <laughs> สายตายังเห็นหุง
ยังแรงอยู่ ครับยังอยู่โอ้ยยังแค่ไหนอยู่
อืม
เป็นแบบพอพ่ออยู่กูมือ
อยู่นี่แหละครับ เพราะว่าสิได้อยู่ดูแลหลวงปู่
ครับ
<laughs> อืมนี่นะงวดนี้นะครับ จะขอโชค ตรงๆในปู
พนลาจังว่ามันจะขอพนลาให้
อืม
ร้อยล้านเนี่ย หมดไปหลายแล้วบ่ทันไปชำระให้ค่าอุปกรณ์เพิ่นในสะในบ้าน ผมเป็นคนรับนะ
อันนี้หมดหลายปานใดครับตา
บ่ทันได้รวมบัญชีผมตีไปเป็นแสนนั่นล่ะตีไปแสนนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าบ่ทันได้รวมบัญชีบัญชีว่าไอ้บิลมันยังรวมได้เลยบิล
อ๋อครับ
เอาทีละห้าพันทีละ สามพัน
อืม
ทีละห้าพอทีละหกพันสิ่งผูกขันนี่
เดี๋ยวงวดนี้นะครับ เดี๋ยวปู่จะให้เงินคืนครับ
ครับให้คืนมั่งถ้าเบิ่งกัน
เออ
เบิ่งสิรวมเบิ่ง